กบแม่พันธุ์พ่อพันธุ์พร้อมส่งครับ อยากได้แหนแดงให้โทรมาเลยครับ 0807272071 นะครับ ครับ สวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้ก็มาเช้าๆนะครับ มาดูพ่อพันธุ์กบนะครับ ที่เราเพาะ เพื่อ จำหน่ายให้สมาชิกนะครับ นี่แหละครับ แต่พอดีช่วงนี้จำศีลนะครับ ผมก็เลยเอาผักตบชวามา ให้เขาจำศีลนะครับ ให้เขาเก็บตัวจำศีลอยู่นะครับ ก็พี่น้องที่สนใจพ่อพันธุ์กบก็ โทรมาติดต่อได้นะครับ ที่สุดาฟาร์มนะครับ เราพอมีแบ่งปันให้นะครับ ก็เหลือหลายร้อยคู่นะครับ พี่น้อง นี่นะครับ อันนี้ก็ อีกส่วนหนึ่งนะครับ นี่แหละครับ การเพาะเลี้ยงพ่อพันธุ์กบ ก็ไม่ง่ายเท่าไหร่นะครับ เราคัดเลือก กบที่แข็งแรง นะครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยงได้ จะเข้า 7-8 เดือนแล้วนะครับ ใหญ่มาก 3 ตัว 1 กิโล นะครับหากว่าเราเลือกดีๆก็ได้ 2 ตัว 1 กิโล ตอนนี้พร้อมที่จะส่งให้สมาชิกนะครับที่สนใจ นะครับ พ่อพันธุ์กบนะครับ เดี๋ยวผมจะจับ ไปชั่งให้พี่น้องได้ดูนะครับ นี่แหละครับใหญ่มาก เราเลี้ยงแบบธรรมชาติ นะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้เลี้ยงในกระชังลอยน้ำนะครับ เพื่อ อย่าให้กบเขาเครียด เขาจะไม่ได้มีกลิ่นคาว ในกระชังนะครับ เนื่องจากว่ามีน้ำสะอาดตลอด นี่แหละครับได้แล้ว3 ตัว 1 กิโลนะครับขณะนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องมาชั่งดู นะครับ3 ตัวกิโลนะครับ นี่นะครับ ดูได้นะครับ 1 กิโลครึ่งขีดนะครับ แบบไซส์มาตรฐานเลยครับ ตัวแข็งแรงนะครับ ก็ติดต่อมาที่ครับพี่น้อง เอาไว้บริการพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ หมายเลขโทร 0807272071 นะครับ เรามีแม่พันธุ์กบ ไว้จำหน่ายให้สมาชิกนะครับ คู่ละ 1,000 บาทนะครับ จ่ายเงินปลายทางนะครับ ช่วงนี้ก็กบกำลังโตเต็มที่แล้วนะครับ พร้อมที่จะจำหน่ายให้พี่น้องที่จะเอาไปขยายพันธุ์เองนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นการประชาสัมพันธ์จำหน่ายกบนะครับ พี่น้องครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ